ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียนในช่วงของขอหอม ช่วงของขอหอมก็จะเป็นช่วงที่มารีวิวน้ำหอมนะคะ จริงๆเทียนชอบน้ำหอมมาก ชอบทุกอย่างที่หอมหอม น้ำหอม ครีม โลชั่น ก็เป็นเรื่องที่แบบทุกคนรู้ ที่บ้านรู้ เพื่อนรู้ ที่ทำงานรู้ คือเราชอบจริงๆ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะมารีวิว แต่เราก็ไม่ได้มีน้ำหอมในคลังแสงเยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าน้ำหอมอ่ะ ทุกคนก็รู้ว่าราคามันแพงเนาะ งบประมาณในการซื้อของเราก็แบบน้อยนิดต้องเก็บตังค์ซื้อนานๆทีแล้วได้ซื้ออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันมีแบรนด์ไทยที่เทียนสะสมอยู่ แล้วก็ราคาน่ารัก เออแบบจับต้องได้สะสมได้อะไรเงี้ย แล้วก็ดีมากๆ แล้วก็ชอบช่วงนี้อินมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ไปชมกันเลย แบรนด์ที่เทียนพูดถึงก็คือแบรนด์นี้ แบรนด์นี้ แบรนด์นี้ เอ๊ะ กัน อ่าไม่เห็นอีก แบรนด์ MITH ค่ะ M I T H MITH ย่อมาจาก Made in Thailand นี่ดูมีแบบเขาเรียกอะไร ดูมี story ไหมเออ แต่จริงๆเขามีห้าตัว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปหยิบมาให้ดู อ่ะ เดี๋ยวเอาเท่าที่มีก่อน แบรนด์อ่ะ ลายนี้มีชื่อว่า Own Own O W N นะคะ Own มีทั้งหมดห้าตัวนะคะ ลายนี้เป็นลายที่เทียนชอบมากที่สุด เพราะว่าเทียนรู้สึกว่าเขาทำลายนี้ออกมากลิ่นก็จะคล้ายๆกัน มีความใกล้เคียงกัน เทียนว่าเอกลักษณ์ของลายนี้มันคือความแบบ เขาเรียกอะไร ความ unique ความดูแพงแบบไม่พยายาม แพงแบบไม่แสดงตัวหรือออกตัวมากจนเกินไปอ่ะ เป็น feeling นั้นเลยนะ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ไม่รบกวนใคร ไม่ทำร้ายใคร แล้วก็แบบ ฉันจะอยู่สวยๆของฉันอย่างเงี้ย ฉันจะแบบอยู่อย่างเงี้ย แบบ แล้วเธอก็เข้ามาสนใจฉันเอง เออ อย่างนั้นเลย เวอร์ไหมเวอร์มาก เอาอย่างนี้ไปในตัวที่เทียน ชอบที่สุดก่อนนะ เอาแบบชอบที่สุดจริงๆ คือตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งได้มานะคะ โอ้ไฟจ้ามาก <laughs> โอนไฟว์นะคะ โอนห้านั่นเอง คือกลิ่นเขาอะ เทียนชอบเปิดฝาดมอะถ้าเจอแบบวางอยู่ที่โต๊ะทำงานก็จะเปิดฝาดมเนี่ย ก็เปิดดม เปิดดมเหมือนคนติดกาวเลยอะแบบนั้นเลยนะ เนี่ย กลิ่นจะออกเป็นโทนไม้ โทนอบอุ่น แต่ก็จะแฝงไปด้วยโทน fresh ที่เป็นโทนหลัก โทนหลักของของลายนี้จะเป็นโทนออก fresh fresh หน่อยเนาะ จะมีพวกเหมือน อันนี้เทนจริงๆแล้วอะตัวส่วนผสมของเขาอะจะมีบอกในเว็บไซต์นะ หาได้ไม่ยากนะคะ เข้าไปในเพจใน Facebook หรือว่าในเว็บไซต์ของเขาก็จะมีบอกแล้ว แต่เทียนขอพูดถึงความรู้สึกที่เทียนได้กลิ่นว่ามันมีอะไรบ้าง อาจจะถูกหรือไม่ถูกแต่เป็นจินตนาการอะเนาะ เพราะบางทีเวลาเราได้กลิ่นน้ำหอมอะ ไอสิ่งที่เราได้กลิ่นกับสิ่งที่เขาเขียนอะจินตนาการของเรากับความจริงมันคนละอย่างกันเนาะ อันนี้เทียนจะบอกว่าเทียนรู้สึกว่าเทียนได้กลิ่นเหมือน เหมือนเป็นความ fresh ที่มีพวกแบบกลิ่นสับปะรดอะเออ แล้วก็มีแบบ กลิ่นไม้ เป็นกลิ่นไม้ แล้วก็เป็นกลิ่น ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นไม้ แต่เป็นไม้ในโทน fresh ไม่ใช่ไม้ในโทนอุ่น เหมือนพวกอูด พวกไม้หอมอะไรขนาดนั้น ไม่ได้มีความเป็นแป้งเนาะ เป็นความ fresh แบบไม้ แล้วก็มีความรู้สึกว่ากลิ่นมันดูแพงมาก มันดูอบอุ่น มันดูแบบดี ดี ฉีดไปไหนก็ได้นะ เหมาะกับคนทำงาน เหมาะกับคนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ แต่ถึงเราจะชอบมันที่สุด แต่เราก็ไม่ค่อยได้ฉีดมันออกไปไหน เพราะอะไรรู้ไหม อันนี้เป็นความส่วนตัวของเทียนนะ คนอื่นอาจจะอาจจะใช้แล้วติดทน แต่สำหรับเทียนเทียนรู้สึกว่ากลิ่นมันชัดก็จริง แต่แบบมันไม่ติดทนบนผิวเทียน อืม ก็เลยเสียดาย ก็ส่วนใหญ่จะฉีดแบบไปใกล้ๆ หรือแบบอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่เสียดายมากเพราะว่ากลิ่นมันดูน่าจะฉีดออกมาให้แบบผู้คนได้กลิ่นมาก อ่ะ ต่อไป เราเราถอยหลังเนาะ มาที่โอนสี่จ้า โอนโฟนั่นเอง กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เทียนอาจจะชอบน้อยที่สุดในไลน์โอนทั้งหมด คิดว่าอาจจะยกให้น้องชาย แต่ไม่ใช่มันไม่หอมนะ มันหอมมากนะ มันเป็นกลิ่นเหมือนแบบคนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ เป็นกลิ่น คืออย่างหนึ่งที่เทียนไม่ชอบคือเทียนไม่ค่อยชอบน้ำหอมที่มีส่วนผสมของลาเวนเดอร์ อ่ะ ซึ่งตัวนี้มันมีมันมีลาเวนเดอร์ เทียนก็เลยแบบหอมแต่ไม่ใช่หอมแต่ไม่ถูกจริต แต่จะบอกว่าถ้าใครสนใจกลิ่นที่แบบ fresh มากเหมือนอาบน้ำเสร็จมาใหม่ๆ เทียนแนะนำตัวนี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ในบรรดาน้ำหอมโอนทั้งหมดอะเทียนว่าโอนโฟเนี่ยติดทนที่สุด แล้วกลิ่นก็ดูหอมหรูดูแพง แต่ว่าเทียนแค่เขาเรียกอะไร มันแค่ไม่ถูกจริตกับเราเท่านั้นเองนะคะ ต่อมา กลิ่นนี้ โอนทู โอนทู เป็นกลิ่นที่คนพูดถึงมากที่สุด แล้วก็เป็นเหมือนฝั่งโอนน่าจะเป็นแบบ best seller ของเขา แล้วเขาก็ทำแอลกอฮอล์กลิ่นนี้ออกมาที่ร้านเขานะ กลิ่นนี้คือมันสปอร์ตอะ คือหอมอะ แล้วก็ติดทน เออ แต่แบบเทียนตอนแรกเทียนคิดว่าน่าจะเป็นน้ำหอมผู้ชายอย่างเดียว แต่พอเทียนใช้เทียนรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้ได้อะ มันเป็นน้ำหอมที่แบบยูนิเซ็ก แต่ว่าเทียนจะใช้ในวันที่เทียนแต่งตัวแบบใส่กางเกง หรือแบบทำแต่งตัวที่มันดูทะมัดทะแมงดูแบบ มันก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบ พอฉีดเข้ากับเราปุ๊บ เทียนว่ามันไม่ได้ดู boy เกินไปที่ผู้หญิงจะฉีดอะ เทียนชอบมาก อันนี้คือเป็นกลิ่นแบบ fresh เลย fresh แบบ แต่ก็ยังแซมหลังด้วยไม้ อย่างที่บอกว่าน้ำหอมที่มีกลิ่นไม้ติดท้ายจะทำให้กลิ่นมันดูหรูขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบสับปะรดบวกไม้ แต่ว่ามีความสับปะรดมากกว่า มากกว่าตัวนี้ แล้วก็ติดทนมากกว่าด้วยนะ อันนี้คือแนะนำเลยทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมด ผู้หญิงที่ใช้กลิ่นเนี้ยน่าจะเป็นผู้หญิงที่แบบดู ดู working woman แล้วก็ดูแบบดูเท่ๆหน่อย เออ ถ้าหวานๆก็อาจจะไม่เข้าเท่าไหร่ แต่ใดๆคือกลิ่นเนี้ยก็ยังเป็นกลิ่น fresh ที่ไม่ใช่กลิ่น fresh แบบทั่วๆไป ไม่ได้กลิ่น fresh แบบ counter brand ด้วยนะ แต่มันเป็นกลิ่น fresh แบบ กลิ่น fresh ที่แบบไม่ได้หาได้ง่ายๆ หรือแบบไม่ได้ได้กลิ่นกันง่ายๆอ่ะเออต้องพูดแบบนี้ อ่ะ เราไปลอง ต่อมานะคะ เฮ้ ไปแอบหยิบมากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ Tian ลืมหยิบมานะคะ แต่เป็นกลิ่นที่ Tian เคยลองตัวตัว sample ของเขาแล้วแบบประทับใจ เออ หลังนั้นก็ตามซื้อลายอื่นมา ไม่ใช่ตามซื้อ number อื่นๆของเขามานะคะ ก็คือนี่เลย On Three On Three เป็นเบอร์ที่เป็นอันที่ใช้ง่ายที่สุดสำหรับผู้หญิงนะ คือถ้าผู้ชายใช้ก็ได้แหละ แต่แบบก็คงเป็นผู้ชายที่ชอบใช้น้ำหอมผู้หญิงนะ แต่ก็ไม่ได้ดูแบบ girly เกินไปนะ ยังเป็นน้ำหอมที่มีความ fresh แบบผลไม้ มีพวกน่าจะเป็นพวกตระกูลเบอร์รี่อะไรแบบนี้เป็นเกรปฟรุตเป็นอะไรทำนองเนี้ย แต่ก็ยังแซมหลังมาด้วยไม้แต่เป็นไม้แบบเบาๆ ซึ่งเป็นกลิ่นที่แบบใช้ง่ายมาก ใช้แล้วรู้สึกแบบสบายใจอ้อมันมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นพลัมอะอะไรทำนองนี้นะ เออ แต่เป็นกลิ่นที่ใช้ง่าย ใช้ไปทำงานอยู่บ้านได้หมด ความติดทนก็เบาบางนิดนึงสำหรับ Tian นะสำหรับบนผิวเรานะบนผิวคนอื่นก็จะติดทนมากติดทนน้อยน้ำหอมมันแล้วแต่ว่าไปฉีดบนตัวคุณแล้วเคมีมันเข้ากับผิวคุณได้มากน้อยแค่ไหน อย่ายึดตัวเราเป็นเป็นมาตรฐานว่าเฮ้ยเธอบอกไม่ติดแล้วฉันจะต้องไม่ติดอะไรเงี้ยเออ Tian เคยบ่อยๆที่อ่านรีวิวแล้วแบบไม่ติดเลยแต่แบบพอมาใช้เอ้ามันก็ติดกับตัวเราดีนะอะไรแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ Tian ก็ฉีดทำงานนะแต่ว่าจะเยอะสเปรย์หน่อยเดี๋ยวตอนท้ายคลิป Tian จะบอกว่า Tian จะมาบอกว่าวิธีฉีดน้ำหอมของอะไรที่มันแบบติดทนน้อยแล้วฉีดยังไงให้มันแบบให้มันอยู่กับตัวเรา เออ สุดท้ายเป็นตัวที่ Tian แบบลุ้นตอนซื้อมาคือลุ้นมากว่าแบบจะโอเคไหมแต่กลายเป็นว่าเป็นตัวที่แบบชอบที่สุดเลย แล้วก็คิดว่าจะใช้บ่อยที่สุดในแง่ของการไปทำงานนะคะ ก็คือโอนวันจ้า อ่ะ เออ อ่ะ แสงก็คือแยงมากแม่ อ่ะ โอเค ดูสีอ่ะ คือสีจะแตกต่างจากอื่นมาก สีแบบลุ้นเลยอ่ะ แล้วตอนฟังเขารีวิวนะ เขาบอกว่ามันกลิ่นแบบเป็นลิปสติกอ่ะ เออ แบบเป็น synthet ไม่ใช่ synthetic แต่แบบเป็น เป็นเหมือนกลิ่นลิปสติกอะไรแบบเนี้ย แล้วคือแบบแล้วดูคำเคลมก็คือแบบแบบเหมาะกับบอส เหมาะกับผู้ชายที่ใส่สูท แต่แบบไม่ได้เราชอบความท้าทาย เราก็เลยซื้อมาแล้วปรากฏว่าแบบ คือดมจากตรงนี้ก็จะแบบนิดนึง มันเหมือนกลิ่นกระเป๋าเครื่องสำอางผู้หญิงเลยอะแต่พอฉีดไปสักพักให้มันอยู่บนตัวเราสักพักมันหอมอะแล้วมันหอมแบบ หอมแบบไม่เหมือนใครอะแบบ แต่สิ่งหนึ่งที่มันแอบมีความเป็น ดี เอ็น เอ ของกลิ่นนั้นคือคล้ายๆกับ Chanel Number five เออ แบบนั้นอะแต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้เหมือนเลยอะแต่แบบมีความคล้าย อยากให้ไปลองคือเป็นน้ำหอมที่แบบนักนักดมหรือคนที่ใช้น้ำหอมมาประมาณหนึ่งแล้วนะ น่าจะชอบแล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดทนใช้ได้เลยนะ กลิ่นนี้ ก็หมดแล้วนะสำหรับไลโอน อุ้ยเยอะมาก มีห้าอันเลยจ้า ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นแฟนคลับนะจ๊ะ เยอะมาก แต่ถ้าเอาตัวที่ชนะใจอะชนะจิตชนะใจเลยนะ ให้สามตัวนี้ นี่ นะ มีหนึ่ง สองแล้วก็ห้านะในอนาคตถ้าเขาออกหกมาดิฉันก็จะไปตามนะจ๊ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีความ unique ของมันอะในลายเนี้ย มันบอกไม่ถูกอะมันจะมีกลิ่นที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่เออสุดท้ายนะคะในลายต่อไปเทนจะมาพูดถึงแบรนด์ที่เขาทำแยกกันออกมานะคะเป็นเหมือนแบบเป็นราคาที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึงดู niche มากขึ้นนะคะนั่นก็คือแบรนด์โปรดค่ะ ก็คือเหมือนจริงๆแล้วมันเป็นเครือแบรนด์เดียวกับมิดเนี่ยแหละเขาก็วางขายด้วยกันแต่ว่าแยกแยกตรงโซนเฉยๆโปรดเนี่ยตอนนี้เป็นที่เลื่องลือมากเกี่ยวกับกลิ่นนี้คือกลิ่น cherry syrup นะคะจะเป็นกลิ่นเหมือนแบบอ่า อะไรล่ะ cherry Swensen's อะซึ่งมันยังไม่มีใครเอามาทำป่ะกลิ่นเนี่ยเออเป็น cherry Swensen's บวกเหล้ารัมเออใช่ก็เหมือนที่เขา เหมือนที่เขา present เลยก็คือเป็นกลิ่นนั้นอะแต่แบบไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบเวียนหัวแต่ต้องฉีดน้อยๆนะฉีดเยอะนี่คือแบบตู่ทักกันแปดบ้านสิบบ้านเลยนะว่าเธอฉีดน้ำหอมใช่ไหมเธอฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะแบบนิดนึงแต่ว่าให้ฉีดแบบ ให้ฉีดแบบเบาๆฟึดสองฟึดพอไม่งั้นก็คือเราก็อาจจะ อึบได้เหมือนกันเอออ่ะ อันเนี้ยติดทนแบบ โอ้โหทะลุมากติดแบบสมมติฉีดใกล้ๆผมอะตอนนอนอะเราเรายังได้กลิ่นอยู่เลยอะเออประมาณนั้นเลยอ่ะสุดท้ายแล้วค่ะเรามาสรุปกันเรื่องของ วิธีการฉีดแล้วก็ราคาดีกว่าราคาตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เทนก็ตีซับว่ามันประมาณ สองพัน เนาะมีไซส์สามสิบ ห้าสิบแล้วก็ร้อยมั้งแต่ว่าจำราคาไม่ได้ห้าสิบกับร้อยนะคะอ่าจริงๆจริงๆแบรนด์โปรดมีอีกหลายตัวนะแล้วก็ราคาก็แตกต่างกันไปแต่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ๆหน่อยจะไม่ใช่แบบไซส์เล็กๆนะคะส่วนอ่าลายโอนนะคะถ้าไซส์เนี้ยราคาอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะแต่ว่าอาจจะมีไซส์ห้าสิบมิลลิลิตรเป็นขวดแบนๆน่ะก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการฉีดของ Tian นะคะ ถ้ากลิ่นที่ติดทนที่สุดอย่างอย่างเนี้ยก็จะฉีดน้อยประมาณว่าฉีดตรงนี้ใส่เสื้อนะคะแล้วก็ฉีดใส่ข้อมือแล้วก็แตะๆฉีดใส่ข้อมือสองข้างแล้วก็แตะๆแตะๆแตะๆเอาก็คือพอแล้วก็ไม่ต้องเติมไม่งั้นก็คือแบบ มันก็จะเยอะเกินแล้วมันก็จะแบบเวียนหัวนิดนึงนะคะส่วนอ่าอย่าง โอนนะโออันนี้โอนสามเนาะความติดทนก็อยู่ประมาณโอนไฟเท่าเท่ากันเทนก็จะฉีดเยอะหน่อยแล้วไม่ต้องตกใจนะว่าเทนฉีดเยอะมากเทนฉีดกันไหมฉีดนี่ฉีดนี้นี้ฉีดนะไม่ใช่แตะฉีดสองข้างนะคะฉีดข้างในเสื้อด้วยฉีดคือการฉีดข้างในเสื้อมันจะทำให้เหมือนกับว่ามันอยู่บนผิวแล้วแบบเหมือนเหงื่อออกหรืออะไรเงี้ยมัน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 จะแบบฟุ้งตีขึ้นมาเราจะได้กลิ่นฉีดตามซอกคอนะฉีดที่แขนแล้วก็แตะแตะแล้วก็มาแตะแตะผมอะไรเงี้ยมันก็ฉีดเยอะอยู่นะแต่ว่าฉีดเยอะก็ไม่ได้เวียนหัวไงตัวนี้มันเป็นกลิ่นที่แบบค่อนข้างแบบบางเบาแล้วเขาทำกลิ่นออกมาแบบนุ่มๆนะคะ สำหรับตัวที่แบบ ติดประมาณนึงติดแบบปกติทั่วไปอย่างโอนหนึ่งโอนสองเงี้ยเทนก็จะฉีดแบบ ฉีดตรงนี้ที่ตรงเสื้อตรงกลางนะคะแล้วก็ฉีดแบบ ตามเนี้ย แล้วก็พออ่ะก็ประมาณนี้เนาะนี่คือวิธีฉีดเบสิกของ Tian นะคะ แต่ Tian อยากจะบอกว่า สำหรับแบรนด์ MITH อะ Tian ยังมีลายอื่นๆอีกนะคะที่ Tian ยังมีอยู่เนาะที่อยากจะพูดถึงแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะเรามาเจอกันในแบบว่า ลายอื่นของแบรนด์ MITH แบรนด์ MITH ลายทั่วๆไปนะคะก็ถ้าหากว่าอยากให้ Tian คอมเมนต์เอ้ยขอโทษอยากให้ Tian รีวิวน้ำหอมอะไรสามารถ คอมเมนต์มาได้นะคะเผื่อว่า Tian มี Tian จะมารีวิวให้ฟังนะคะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Tian ด้วยนะคะก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว Tian จะมาในคลิปในช่วงอะไรอีกอาจจะมีลายช่วงอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะในช่องนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะคะวันนี้ Tian ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ